ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ถ้าเราทำวันนี้ให้ดีที่สุด นะครับพี่น้องวันพรุ่งนี้เราก็ไม่ต้องวิตกอะไรมากมายไม่ต้องไปกังวลมากมายสิ่งที่เรากังวล สิ่งที่มนุษย์ส่วนใหญ่หรือพี่น้องคนส่วนใหญ่ที่กังวลเพราะอะไรความพร้อมไม่มีเพราะไม่ได้ทำในสิ่งที่ผ่านมาเพราะไม่ได้ทำเรื่องเรื่องราวเหล่านี้ที่มันจะเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้พรุ่งนี้เราไม่ได้ทำเราละเลย ตรงนั้นเราเราเราเกิดเรื่องอะไรความกังวล ดังนั้นวันนี้เราทำอะไรเรามีอาชีพอะไรเกษตรเราทำงานของเราให้ดีนะเราทำงานของเราให้ดีที่สุดนะเท่าที่จะดีได้ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นะครับผมพาพี่น้องมาในแปลงมันสำปะหลังนะฮะในส่วนของศูนย์วิจัยเราไปวิจัยเราที่เห็นนี่ครับอายุได้สองเดือนกับอีกเจ็ดวันนะฮะสองเดือนเจ็ดวันสองเดือนก็หกสิบเซนหกสิบกว่าเซนก็ประมาณนี้นะฮะทีนี้ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนถัวเฉลี่ยก็ประมาณสักอ่าห้าสิบห้าเซนก็โอเคก็ยังยังอยู่ในมาตรฐานที่ที่เราตั้งไว้เพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยที่เราตั้งไว้ปีที่แล้วก็คือวันละหนึ่งเซน ตอนนี้นะครับมันจะเลยวันละหนึ่งเซนทีนี้ผมพยายามกดไว้ปีนี้นะครับฝนมันมาเยอะนะฮะปัญหาก็คือว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นต้นหมดพี่น้องดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าพี่น้องใช้ตามโปรแกรมอ่ะผมจะเริ่มให้ปุ๋ยที่ว่าเร่งหัวนะฮะเร่งหัวแล้วก็คือกดต้นเนี่ยตั้งแต่สองเดือนนะฮะสี่เดือนหกเดือนใช้ใช้อ่าใช้ใช้สามระยะ ทีนี้ปีนี้ฝนมันมาเยอะเกินนะตกเยอะเกินเรายังไม่ได้ฉีดกดเลยเนี่ย มันจะเขียวเขียวปีเลยแต่ตอนนี้ถ้ากล้องดูนะครับมันก็จะเริ่มตรงยอดจะเริ่มเหลืองๆนะฮะในส่วนของไลฟ์จะเห็นหรือเปล่าถ้าเราดูส่องซูมตรงนี้มันจะมันมันจะเขียวมากเขียวเริ่มเขียวจางนิดจางนิดอันนี้จะเริ่มเริ่มออกเขียวอมอมเหลืองนะ นั่นหมายความว่าตอนนี้ เอ้าเราเราทำไมฉีดไปตั้งสองอาทิตย์ทำไมมันถึงเริ่มออกอาการเพราะว่า กว่ามันจะไปกดเปลี่ยนจากไนโตรเจนนะฮะ ที่ที่จะเพิ่มโครงสร้างให้ไปสู่ระบบรากระบบโครงสร้างให้มันเปลี่ยนมันต้องใช้เวลานะฮะอย่างน้อยหนึ่งถึงสองอาทิตย์ครั้งนี้และครั้งนั้นขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝนด้วยถ้าเกิดว่าฝนตกเยอะๆๆเกินไปเนี่ยเราต้อง ต้องใส่ปริมาณของบิ๊กนะฮะ ตรงนี้นะครับตอนแรกนะฮะตอนแรกเราจะให้ใช้บิ๊กแค่ประมาณยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรพอครั้งที่สองเนี่ยเราจะเพิ่มเป็นสี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะฮะ พอครั้งที่สามเนี่ยครั้งที่สามเราจะได้ให้ถึงหกสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเนื่องจากนะครับถ้าเราให้โดสต่ำเกินไปนะฮะมันไม่สามารถกดได้เนื่องจากว่าปริมาณน้ำฝน แต่บางกรณีเป็นที่ดินทรายแล้วก็ฝนไม่ตกเลยแห้งแล้ง แค่ยี่สิบก็มีผลแล้วครับ แค่ยี่สิบก็มีผลสามารถกดได้เลยแต่ถ้าอย่างพื้นที่นี้เป็นที่ดินร่วนปนเหนียวค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วปริมาณน้ำฝนค่อนข้างจะเยอะการกักเก็บความชื้นสูงเนี่ยมันต้องใช้ใช้บิ๊กถึงหกสิบซีซีนะฮะถึงถึงจะเริ่มกดลงได้นะครับและปุ๋ยปกติเนี่ยผมจะให้อย่างอย่างปีปีก่อนมาเนี่ยเราจะให้อยู่สิบกิโลต่อพื้นที่หนึ่งไร่ แต่ด้วยลักษณะที่ว่าฝนมันเยอะฝนมันเยอะแล้วก็สภาพดินเนี่ยผมให้เลยยี่สิบกิโลต่อหนึ่งไร่ โดยใช้สูตรสิบห้า สิบห้า สามตัวละมาบวกกับศูนย์ ศูนย์ หกสิบมาบวกกันเสร็จแล้วผสมกับ power mix ผสมกันผสมเสร็จแล้วปุ๊บเราก็หว่านเลยนะหว่าน หว่านเสร็จปุ๊บโชคดีพี่น้อง ฝนหยุดเลยนะฝนหยุดเลยถ้าถ้ามองไปเนี่ยตอนนี้ ยอดจะเริ่มเหลืองนิดๆนะเริ่มเหลืองนิดๆก็อีกสัก อาทิตย์กว่าๆถึงสองอาทิตย์จะเริ่มเห็นผลชัดเจนเริ่มเริ่มเห็นผลนั่นหมายว่าปลายยอดของเขาก็จากที่มีความใหญ่เขาจะเล็กลงแต่ถ้าว่ากล้องซูมตรงนี้นะฮะตอนแรกขึ้นมาใหญ่มากนะใหญ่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 มากครับใหญ่มากพอเราเริ่มกดเห็นไหมตรงนี้เริ่มกดโครงสร้างเริ่มเปลี่ยนปุ๊บปุ๊บนะนี่นี่ผอมละนี่ผอม นะ นะ นะจะจะจะไม่อ้วนเหมือนเมื่อก่อนนะ เข้าใจคือคือบางคนเอ้ยมันมันก็เหมือนเดิมแต่ไม่ไม่เหมือนครับถ้าเราเริ่มดูโครงสร้างนะฮะใหญ่ใหญ่ใหญ่แล้วมาช่วงระยะเนี่ยคือคือคือเขาจะเริ่มกดละ ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่นะฮะ นี่ไม่ใช่โอ้โหหนึ่งข้อนี้เป็นนิ้วสองนิ้วนี่ไม่ใช่ครับนี่ขึ้นต้นสังเกตตรงนี้ นะสังเกตตรงนี้ ตรงนี้พี่น้องหัวใจของมันสำปะหลังนาทีทองนะครับนาทีทองหนึ่ง ถึงสี่เดือนหนึ่งถึงสี่เดือนช่วงนี้ เป็นช่วงที่หัวเรี่ยวหัวต่อจะได้ผลผลิตหรือไม่ได้คืออยู่ตรงนี้มันจะไม่มีประโยชน์เลยพี่น้องอายุประมาณสักหกเดือนเจ็ดเดือนเราจะลองมาเร่งหัวแล้วสร้างแป้งไม่ทันละชั่วโมงนี้เราต้องเปลี่ยนกระบวนการจากรากให้กลายเป็นหัวให้หมดเลยพอประมาณสัก สามเดือนสี่เดือนเราค่อยมาเร่งแป้งเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จากที่ดูหัวดูอะไรก็โอเคตอนนี้ก็จากเป็นเส้นตอนนี้ก็คือขนาดนิ้วก้อยบางต้นก็คือนิ้วนิ้วชี้แล้วนะเพราะว่าบางพื้นที่ไม่เหมือนกันพื้นที่นี้ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะดูแลอย่างใกล้ชิดก็จะ ชิดไปนะครับ แล้วก็เรื่องของบางพื้นที่นะฮะบางพื้นที่ มีอาการโรคเน่าเกิดขึ้นแล้วนะครับ ถามว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเกิดจากสาเหตุอะไรหนึ่งเลยครับพี่น้อง อุณหภูมิ อุณหภูมิพี่น้องมีความรู้สึกอย่างนี้ไหมมีความรู้สึกเหมือนแบบมันมันร้อนแบบเหนียวตัวครับร้อนแบบเหนียวตัวถ้าเป็นภาษาคนแก่ชาวบ้านบ้านเราก็คือเฮ้ยชาวบ้านบ้านเราคือเฮ้ยเห็ดจะออกนะฮะเห็ดจะออกเออนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดอาการนี้คือเชื้อรามันโตนั่นคือมันร้อนเขาเรียกว่าร้อนอบอ้าวก็แล้วกันนะร้อนอบอ้าวเนี่ย พอร้อนอบอ้าว ดินข้างล่างข้างล่างเปียกข้างล่างเปียกนะฮะข้างบนร้อนอบอ้าว นี่นะครับพี่น้องมันจะเกิดเชื้อราถ้าแปลงไหนนะฮะแปลงไหนที่ว่าเราไม่ได้ปรุงดินให้ถึงเนี่ย มันจะเกิด หรือแปลงไหนที่มันมีเชื้ออยู่แล้ว ตรงนี้มันก็จะเกิด และถามว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราจะแก้ยังไงคือหนึ่ง ชั่วโมงแรกต้องทำใจถ้ามันเน่าต้องทำใจสองทำยังไงไม่ไม่ให้มันลามแต่ถ้าแปลงไหนใส่ cassava เข้าไปแล้วมันจะไม่ค่อยลามมันจะเน่าก็ก็คือเน่าไปเลยไม่ได้เน่าเป็นเวิ้ง นะครับถ้าเน่าเป็นเวิ้งหมายความว่ามันลามนะฮะมันลามเสร็จแล้ว วิธีแก้อีกตัวนึงพอฝนตกนะพอฝนตกดินมีความชื้นเนี่ยเราก็จะใช้พวกตระกูลไตรโคโรมานะตระกูลไตรโคโรมาก็ผสมน้ำนะผสมน้ำแล้วก็ราดหรือพ่นนะฮะพ่นก็คือถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะพ่นช่วงเย็นๆเนื่องจากว่าเชื้อไตรโคโรมาเนี่ยมันจะ กระจายตัวนะฮะกระจายตัวได้ดีกว่าได้ดีกว่าครับพี่น้องก็ มีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็เราก็ช่วยกันแก้ไขนะส่วนเรื่องของราคามันนะ ก็พี่น้องชาวไร่มันตอนนี้ก็ยอมรับ นะฮะก็อาจจะไปดูข่าว ไปดูข่าวราคามันไม่สู้ดีท้อใจมั่งถอดใจมั่ง แต่ชั่วโมงนี้พี่น้องผมมีเวลาอันนี้ตอนนี้สองเดือนนะฮะสองเดือนผมมีเวลาอีกประมาณเก้าเดือนกว่า เก้าเดือนกว่าพี่น้อง แปลงนี้จะขุดแล้ว แปลงนี้จะขุดแล้วแต่ผมเชื่อว่าอีกเก้าเดือนกว่าเนี่ยอีกเก้าเดือนครึ่งนะฮะเกือบเกือบสิบเดือนน่ะผมว่าประเทศไทยเราน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะน่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงที่ในทางที่ดีสอง เรายังไม่ต้องไปวิตกกังวลเรื่องราคามันนะฮะเพราะชั่วโมงเนี้ย เอาเวลาเนี่ยมาดูเรื่องหญ้านะฮะ หญ้านี่ผมใช้ถอนนะถอนได้ไม่ตายเนื่องจากครับเนื่องจากว่าฝนมันมาได้เสร็จแล้วแต่ยังไม่ตายฝนมันมา ไม่ตายไม่โตไม่เป็นไรถ้ามีเวลานะฮะเดี๋ยวก็อาจจะต้องมา มาเอาหญ้าให้มันอีกสักหน่อยนะฮะก็เรื่องหญ้าแล้วก็ส่วนเรื่องของยาฆ่าหญ้าตอนนี้มาละซันเก้นะยาฆ่าหญ้าชนิดเผาไหม้นะแต่เป็นชีวภาพไม่ทำลายดินนะไม่ทำลายเกี่ยวกับพวกของพี่น้องที่เป็นเกษตรกรที่จะต้องมาสูดดมแล้วก็จะต้องเป็นมะเร็งในอนาคตตอนนี้ก็หมดปัญหาทำมาออกมาเลยละนะฮะก็เดี๋ยวเราก็ใครต้องการใช้ใครต้องการทดลองก็สั่งตรงมาได้กับเราก็ลิตรนึงก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยเก้าสิบบาทรวมค่าขนส่งแล้วนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทรวมค่าขนส่งแล้ว ก็ลองเอาไปใช้ดูพี่น้องเพราะยังไงก็สิ้นปีนี้ก็คือพาราควอตก็ต้องถูกยุติไปนะครับเนื่องจากว่าบางสิ่งบางอย่างเราส่งออกมันมีสารตกค้างเยอะดินเราพังทำไมดินพังใส่ไปแล้ว ไม่สนองยกอย่างว่าอันนี้ดินมันเริ่มกลับมาดีพอเราใส่ปุ๋ยเคมีไปไหมเราใส่ปุ๋ยเคมีไปที่เหมาะที่ที่ควรไหมไร่นึงก็ใส่แค่ยี่สิบโลเองยี่สิบโลเองนะแล้วใส่ไปปุ๊บนะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงใส่ไปไม่ไม่ต้องใส่เยอะใส่เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงละนะ นั่นคือ มันสามารถตอบสนองและเร็วมันคุ้มกับการผลผลิตนะครับเรื่องของยาฆ่าหญ้านะไอ้ตัวเนี้ยมันก็ทำลายแบบเหมือนเผาไหม้เหมือนตัวพาราควอตทุกอย่างนะก็คือเผาไหม้นะโดนต้นก็ตายเหมือนกันแต่ก็ต้องใช้เก็บบางสมอสำหรับที่พี่น้องที่ว่าแรงงานไม่พร้อมนะแรงงานไม่พร้อมไอ้ต้องใช้ยาฆ่าหญ้าเข้ามาเสริมเพราะว่าบางครั้งจะมาดงมาดายมันก็เยอะคนแรงงานเยอะน้อยทำเยอะไอ้ต้องใช้ ใช้ตัวนี้มามาเก็บก็โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวใครต้องการในส่วนของยาฆ่าหญ้าชีวภาพซันเก้ก็ ก็ โทรติดต่อเรามานะฮะส่ง ข้อมูลมาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจะส่งไปให้ลองไปลองทดลองใช้กันก่อนว่ามันเป็นยังไงดีไม่ดียังไงแต่ที่เราใช้เนี่ยถือว่าผ่านใช้ได้ เรื่องของราคามันเนาะต้องทำใจนะทำใจแล้วก็ไม่ต้องไปตกอกตกใจมากชั่วโมงเนี้ย พี่เราลองคิดดูอะเก้าเดือนเราต้องวิตกตั้งเก้าเดือนผมว่าเอาเวลาที่ไปตรวจมาดูเรื่องมันก่อนนะมันก่อนถามว่าถ้าเราใช้ระบบนี้นะถ้าเราใช้ระบบของผู้จัดการมันไปเนี่ยอย่างน้อย แปดถึงสิบ ตันต่อไร่เนี่ยนะฮะลงทุนนะลงทุนทั้งปุ๋ยทั้งยาทั้งค่าแรงตีว่าเร็วร้ายสุด สี่พัน บาท นะ สี่พัน บาทแล้วเราได้แปดตันแปดตันเราขายตันละพันเราก็เหลือได้ แปดพัน ก็เหลือ สี่พัน สี่พัน มันอาจจะเป็นเงินที่น้อยนิดสำหรับพี่น้องแต่มันก็ยังดีที่ยังอยู่ได้ ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยได้สามตันสี่ตันแล้วก็ หักค่ารถไถหักค่าคนงานออกหักค่าปุ๋ยค่ายาปุ๊บเป็นหนี้ตรงนี้แหละครับพี่น้อง มันเป็นสิ่งที่แบบ ต้องคิดนะต้องคิดไม่ใช่ต้องมาวิตก มันก็เปรียบเหมือนว่าวันนี้ฝนมันตกทั่วบ้านทั่วเมืองเลย ฝนตกที่ไหนก็ตกหมด แต่ทำยังไงให้เราเปียกฝนน้อยที่สุด ถามว่าเราอะเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเราสามารถที่จะไปห้ามฟ้าห้ามฝนไหมไม่ได้แต่ทำยังไงพี่น้องที่เราจะ ที่เราจะ เปียกน้อยที่สุดและสามารถอยู่กับมันได้ และผมเชื่ออย่างยิ่งว่าฟ้าหลังฝนมีจริง ต่อให้ฝนตกหนักเท่าไหร่ก็แล้วแต่พี่น้อง มันก็ต้องมีวันหยุด และ ก็มีความเชื่ออย่างยิ่งว่าฟ้าหลังฝนนะฟ้าหลังฝนมันย่อมมีความสดใสทุกชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปนะไม่ใช่โอ้โหฟ้าน้ำท่วมถึงแม้น้ำมันจะท่วม ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังเชื่อว่าน้ำมันก็ต้องแห้ง นะน้ำมันต้องแห้งสิ่งสิ่งหนึ่งอื่นใดมันต้องอยู่กับความเป็นจริงนะ อยู่กับความเป็นจริงในในบนโลกนี้ว่า โลกเราเนี่ยมันต้องมีสามฤดูเราอยู่ประเทศไทยนะมีร้อน นะมีร้อน มีหนาวแล้วก็มีฝน ฝนเสร็จก็หนาวหนาวเสร็จก็ร้อนเนี่ยมันก็อยู่นี่คือวัฏจักร ถ้าเราเรียนเรียนรู้เรื่องวัฏจักรสิ่งวิตกมันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเรามาก ดังนั้นวันนี้ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ถ้าเราทำวันนี้ให้ดีที่สุด นะครับพี่น้องวันพรุ่งนี้เราก็ไม่ต้องวิตกอะไรมากมายไม่ต้องไปกังวลมากมายสิ่งที่เรากังวล สิ่งที่มนุษย์ส่วนใหญ่หรือพี่น้องคนส่วนใหญ่ที่กังวลเพราะอะไรความพร้อมไม่มีเพราะไม่ได้ทำในสิ่งที่ผ่านมาเพราะไม่ได้ทำเรื่องเรื่องราวเหล่านี้ที่มันจะเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้พรุ่งนี้เราไม่ได้ทำเราละเลย ตรงนั้นเราเราเราจะเกิดเรื่องอะไรความกังวล ดังนั้นวันนี้เราทำอะไรเรามีอาชีพอะไรเกษตรเราทำงานของเราให้ดีนะเราทำงานของเราให้ดีที่สุดนะเท่าที่จะดีได้ เสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องวิตกกังวลเพราะเราเป็นคนกลุ่มใหญ่นะกลุ่มใหญ่มันจำเป็นที่ต้องเจอฟ้าเจอฝนเจอแดดเป็นธรรมดา แดดแรงมากแดดแรงมากตาอย่างเงี้ยสู้ไม่ไหวไม่ไหวเพราะตามันก็เล็กอยู่แล้วดังนั้นก็ต้องใส่แว่นตาไหมเออมันก็เลยมีชีวิตที่เออที่ดีขึ้นสู้แสงได้มากขึ้นถ้าสู้แสงนี้ไม่ไหวอีกใช่ไหมอ่าไม่ไหวอีกสักพักเดี๋ยวต้องเข้าร่มเนี่ยนี่คือการเอาตัวรอดมนุษย์เป็นเป็นสัตว์ที่สามารถปรับตัวปรับตัวเข้าสู่สภาวะแวดล้อมได้ดีที่สุดกว่ากว่าสัตว์อื่นเราจึงมีมาอยู่มาถึงทุกวันนี้ ดังนั้นสภาวะเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่ว่าพืชใดอะไรใด demand กับ supply มันไม่ balance กันอ่ะมันจะต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งต้องขาดแคลน วันนี้ วันนี้เราสูญเสียพื้นที่ของมันสำปะหลังไปไม่ใช่น้อย ไปไม่ใช่น้อยพี่น้องพรานกระต่ายบ้านผมอยู่มาหลายสิบปียังไม่เคยน้ำท่วมพรานกระต่ายปีนี้ออกช่องเจ็ดสีแล้วครับ น้ำท่วม ดังนั้นแล้วในน้ำท่วมอะไรก็แล้วแต่มันสำปะหลังมันเป็นพืชทะเลทรายเกินสามวันมันเน่า พื้นที่ พื้นที่ก็เสียหายพื้นที่เสียหายเกิดวิกฤตเกิดวิกฤตดังนั้น มันก็จะเป็นโอกาสเป็นโอกาสอีกนะเป็นโอกาสที่ราคามันมันก็น่าจะดีขึ้นสองบ้านเราพี่น้องเกษตรกรคือพออะไรก็แล้วแต่ที่ทิศทางมันดีขึ้นเขาเรียกว่าแห่ ดีขึ้นก็ไปเล่นอ้อยนะเล่นอ้อยเล่นพืชอื่น มัน มันก็จะลดน้อยลงลดน้อยลงนะ ก็ปีนี้ก็พื้นที่เรื่องเรื่องของการปลูกมันค่อนข้างจะ ลดน้อยลงจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ปลูกมันน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ หายไปประมาณอย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่รวมภัยธรรมชาติไม่รวมไม่รวมผลผลิตที่ท้อ พอราคามันดีขึ้นพี่น้องอันนี้เตือนนะฮะเตือนนะฮะพอราคามันดีขึ้นพี่น้องกำลังจะไปหาปุ๋ยกำลังจะไปหาแรงงานมาใส่นู่นใส่นี่มันทันเหรอครับมันไม่ทันนะครับพี่น้องวันนี้ไลฟ์เนี่ยสำคัญมากนะ ช่วยแชร์หน่อยช่วยแชร์แนวคิดนี้หน่อยช่วยแชร์นะไม่ไลค์ไม่เป็นไรแชร์หน่อยเพราะอย่างน้อยนะความรู้ที่ที่ผมสะสมมาเนี่ยมันจะได้ไปสู่เกษตรกรที่ที่เขาอยากรู้จริงๆไม่ต้องมาพูดถึงบุญกุศลอะไรหรอกแต่ว่ามันเป็นประโยชน์นะเพราะว่านาทีทองของมันแค่ หนึ่งถึงสี่ เดือนถ้าเลย หนึ่งถึงสี่ เดือนได้ปุ๊บเลขไม่ขึ้น พอเลขไม่ขึ้นเกิดอะไรครับกระแสมันมันมันได้มันได้ห้าเดือนแล้วหกเดือนแล้วมันเลขไม่ขึ้นพอเลขไม่ขึ้นเป็นไงครับพี่น้องว่า ปลูกกล้วยน้ำว้าในป่ามันว่าทำไมอ่ะ ก็ทำยังไงก็ลงทุนเพิ่มแต่ผลผลิตไม่มันไม่ไม่เพิ่ม แต่ราคามันเพิ่มเป็นไงครับ ไม่ถึงแปดตันอ้าวเฮ้ยทำไมคนนั้นได้แปดตันตรงนี้ได้แปดตันได้สิบตัน ก็เลขตั้งแต่เนี่ยนะอันนี้สองเดือนนะสองเดือนสองเดือน นะจากสายตาเนี่ยปีนี้ก็แปลงนี้ก็ยอมรับเนาะก็เจอมรสุมพอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้าคุมหญ้าก็โดนนะแล้วก็มันยังมี หักมั่งอะไรมั่งหมูหมากาไก่มาวิ่งหักมั่งอะไรมั่งก็ไม่เป็นไร ก็ยังไม่ได้ถอดใจ ก็ยังสู้ต่อไป จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยต้นเหลือแปดสิบต้นนะเหลือแปดสิบต้นก็จะสู้แค่แปดสิบต้น ก็ยังมาดูว่าขนาดเสียหายเนี้ย มันได้ขนาดไหนนั่นก็คือเป็นแนวคิดนะเป็นแนวคิดแล้วก็เป็นทฤษฎีที่ต้อง นำพาพี่น้อง เกี่ยวกับไร่มันต่อไปนะครับวันนี้ ก็อากาศก็นะจากดูเหงื่อดูอะไรก็คงจะ ร้อนดีจากพี่น้องดูผมทางไลฟ์ทาง YouTube ก็คงจะ อากาศเช้าแม่งโคตรชิลเลยพวกการใส่แว่นตาแสดงว่ามันมันไม่ไหวละนะมันไม่ไหวนะดูจากคนถือกล้องโอ้โหเหงื่อปังปังปังไม่ครับโคตรอายนะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับก็ต้องสู้ต่อไปเพราะว่าในอาชีพเกษตรเนี่ย มันมีกติกาเงื่อนไขในการทำอยู่อย่างเดียวว่า นะ สมจริงมากพี่น้องนะเมื่อกี้ก็มีคนมาฉีดน้ำให้ สู้แล้วถึงจะรวยไม่มีใครที่ไหนครับไม่สู้ไม่พยายามแต่ได้ชัยชนะ มันไม่มีครับถึงแม้จะได้มาเดี๋ยวมันก็ต้องคืนเข้าไปมันไปปล้นเข้ามาไปอะไรเข้ามาเดี๋ยวมันไปแย่งเข้ามาไปโกงเข้ามาเดี๋ยวก็ต้องคืนแต่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เกิดจากการเพียรพยายามเกิดจากการมุมานะเกิดจากการสู้ครับพี่น้อง วันนี้ มันอาจจะยังไม่ดีพอ แต่สิ่งที่หนึ่งที่เราได้คือเรื่องอะไรครับ ได้เรื่องรู้ว่าจะต้องปรับปรุงตรงไหนบ้าง นะ ถ้าดีเสียแล้ว มันไม่รู้จะปรับปรุงอะไรอันนี้ยังต้องปรับปรุงอีกเยอะเห็นไหมฮะทำมันมาตั้งเป็นสิบกว่าปี ปีนี้เพิ่งรู้โอ้มาถูกทางละเห็นไหมฮะ โอ้ปีนี้เรามาถูกทางแล้วเราเริ่มรู้แล้วโอ้จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้เหรอนี่เหรอเห็นไหม เอาแสดงว่าสิบกว่าปีแล้วแล้วรู้ไหมมันก็รู้ รู้แต่รู้รู้ไม่จริง รู้ไม่จริง ยิ่งทำยิ่งรู้ยิ่งทำยิ่งรู้โอ้โอ้นี่คือ การค้นพบเรื่องของการเกษตรที่จะเอามาบอกพี่น้อง บอกพี่น้อง ก็ติดตามนะติดตามถ้าคิดว่า ไลฟ์นี้คลิปนี้มันมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะให้กับทีมงานของผู้จัดการมัน นะครับต่อไปเพื่อจะ นำเสนอเรื่องราวเกษตรเชิงปฏิบัติจริงนะและเรื่องงานจริงๆให้พี่น้องได้มีแนวคิดแล้วก็ได้ได้มี ความเขาเรียกอะไรกำลังใจที่จะต่อสู้กับภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ภาวะเรื่องของโลกเรื่องของภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในต่อไปนะฮะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะมันก็ เช็ดมาสี่ครั้งแล้วนะนับเลยละสี่ครั้งก็โอเควันนี้เอาแค่นี้ก่อนบ๊ายบายทุกคนสู้ต่อไปครับสวัสดีครับ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เกิดจากการเพียรพยายามเกิดจากการมุมานะเกิดจากการสู้ครับพี่น้อง วันนี้ มันอาจจะยังไม่ดีพอ แต่สิ่งที่หนึ่งที่เราได้คือเรื่องอะไรครับ ได้เรื่องรู้ว่าจะต้องปรับปรุงตรงไหนบ้าง